Hello everybody สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Dark Corridor นั่นเอง เกมนี้ก็เป็นเกมมือถือนะคะ ถ้าใครอยากเล่นแล้วก็พิมพ์ไปเลยค่ะ หรือว่าจะโหลดจากลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่จะใส่ไว้ให้เนาะโอเค พูดมากแล้วเนาะ ไปเริ่มกันเลย ชึบ อันนี้ก้ม นั่นไงเล่า โอ้ อ้าย โอเคค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เรามาเริ่มใหม่กันดีกว่าเนาะ โอเค วิ่งไปเลยสาวน้อย โอ้โห แล้วของข้างทางนี่ก็ ร่วงลงมานะคะ อะไรอยู่ข้างทางนี่ก็หลบให้ไวเลยค่ะ อ้าย นั่นไงคะวิญญาณสาวน้อย เอ้าแม่สาวน้อย เธอตามฉันมามีปัญหาอะไรหรือเปล่าน่ะ แม่สาวน้อยคนนี้ก็ยังตามติดเราอยู่นะ โอ้ยเธอไปได้แล้วไหม โอเค เธอไปแล้วค่ะ โอ้โห เรารู้แล้วนะคะว่าอะไรนั้นตามเราอยู่ โอ้ item ฟึบ ไอผีเสื้อพวกนี้นะคะกลายเป็นสีแดงแล้ว มันจะต้องมีประโยชน์มวลสารอะไรบางอย่างแน่ๆเลยค่ะ เหมือนจะมาแบบใหม่แล้วนะ อย่าให้รู้นะ ใครมันเอาเก้าอี้แล้วก็โต๊ะมาวางข้างทาง เราจะผ่านได้หรือไม่ ผ่านไหม แย่ที่สุดเลย เธอมาอีกแล้วล่ะ โอ้ โห อะไรล่ะเนี่ย โรงเรียนเฮี้ยนโรงเรียนหลอน โอ้โห เราควรทำยังไงล่ะเนี่ย เฮ้ย พี่จะยอมเสียบูธไปนะ เพื่อเริ่มใหม่ มา ฉันพร้อมจะเจอกับแกทุกรูปแบบแล้วอะ โห ดูสิคะ น่ากลัวมากๆเลย ตกลงไปนี่แย่แน่ๆเลยค่ะ มันจะมีอุปสรรคอะไรอีกเนี่ย ว้าย
ที่เก่าเจ้าเดิมให้มาเจอขอให้เธออย่าลืม
โอเคค่ะ เรามาเริ่มใหม่กันดีกว่านะ ไหวหรือเปล่า ระหว่างนี้ก็ฟังเสียงของเธอไปก่อน โอ้เออเออ เล่นมากไปหน่อย มาพบกันอีกแล้วนะในด่าน2นี้ ฉันจะไปอย่างรวดเร็ว I believe I can fly <laughs> มาอีกแล้วเหรอ เราไม่มีอะไรให้เธอหรอกนะ
소미야, 왜 말을 안 걸어주니?
ภาษาอะไรวะเนี่ย โอ้ ดูสิคะ เป็นเกมที่แบบว่า ก็หลอนใช้ได้เลยนะ
Surprise, motherfucker.
โอ้ อะไรล่ะเนี่ย ขอให้เราได้ผ่านไปเถอะนะ เราขอละ เล่นมาตลอดไม่เคยผ่านด่านนี้เลยอะ เราต้องผ่านสิ ขอได้ไหม ขอผ่านไป เฮ้ย เกลียดเตียงที่สุดเลยค่ะ เดาทางไม่ออกเลยนะคะ ว่ามันจะเอียงไปทางไหน ต้องระวังตัวให้มากขึ้นแล้วนะคะ บีบ เดี๋ยวได้เล่นใหม่อีกไม่เอานะ
No.
เอ๊ะ เย้ เราผ่านมาแล้วนะคะ โอ้ เป็นครั้งเดียวในชีวิตของพี่เลยนะคะ ที่ได้ผ่านเกมนี้นะ โอ้โห แต่ว่าด่านนี้มันไม่มีกรงนะคะ เพราะเหมือนทางจะแคบกว่าเดิม หรือว่ามันแคบแบบนี้อยู่แล้ว โอ้โห ไอ้บ้า โผล่มาแบบนี้ได้ยังไงเล่า อะไรล่ะเนี่ย หลอน เล่นถึงด่านนี้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปสนแล้วนะคะ ไอ้ผีส่งผีเสื้อพวกนี้ มีเวลาก็เก็บค่ะ ไม่มีเวลาก็ไม่ต้องสนแม่งค่ะ เมื่อไหร่จะผ่านแล้วเนี่ย โอ้โห double แมว double แมว อย่างเงียบสิใจคอไม่ดีเลย ทางมืดมากๆอ่ะ เหมือนจะกลับมาที่เดิมนะคะ โอ้ แบบนี้ก็สนุกสิ แต่ว่ามันเร็วขึ้นนะคะ
Hey.
ว้าย อย่าตามฉันมาเลย please please แค่นี้ก็จะตายห่าอยู่แล้ว ขอผ่านด้วยเถอะค่ะ ขอดิฉันผ่านไปด้วยเถอะค่ะ เอ๋ ผ่านสินะ
소미와 같은 학교라서
จริงๆด้วยค่ะ มันวนด่านเดิม2รอบนะคะ มันวนด่านเดิมนะคะ แต่ว่ารอบนี้มันเร็วขึ้น โอ้โห แล้วมันก็ action ของของนี่มันก็แตกต่างกันไปนะคะ ไม่แน่นะแมวนี่อาจเป็น double แมว เฮ้ย โอเคค่ะ มันคงเป็นด่านเดิมๆไปเรื่อยๆนะคะ แบบที่น้องๆเห็นเนาะ พี่ก็ขอไม่เล่นต่อแล้วกันนะ ยังไงวันนี้เนี่ย ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ถ้าชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ บ๊ายบายจ้า